สวัสดีครับ ผมล่าไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราเลี้ยงลูกกบกัน ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ คือลูกกบที่เราเลี้ยงไว้ ติดเชื้อ จากอาหารที่เราให้ไปมันหมักหมม นี่ต้องเปลี่ยนบ่อใหม่ครับ คือ จัดการย้ายบ่อที่อยู่บ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่บ่อใหม่ที่เราจะทำนะครับ ที่ย้ายกบมาอยู่ตรงนี้ คราวที่แล้วบ่อข้างล่าง ให้อาหารเยอะไปหน่อยครับผม กบเลยตาย น้ำเน่า นี่นะครับ น้ำมันเน่า กบตาย ดูน้ำครับเขียวปีเลยครับ นี่เจ้าของบ่อกบกำลังเก็บกบอยู่นะครับ เก็บน้องๆ น้องๆตายทุกวันเลยครับ
เขียวขนาดนี้
น้ำเสียนะครับ เดี๋ยว
โอ้
น้ำนะครับ น้องๆไม่ตายได้ไงครับ เพราะว่าเราให้อาหารทุกวันทุกวันครับ น้ำไปเสีย ก็สงสารนะครับ คือไม่มีประสบการณ์เลี้ยงกบนะครับเพิ่งมาเลี้ยง สงสารเจ้าของบ่อ นั่งร้องไห้ทุกวัน โตแล้วครับเนี่ย
ไม่เห็นแล้วเซ็งเลย
นะครับ ตาย น้องตาย รายวันก็หลายตัวครับ
ไปนั่นเนาะ อ้าปากมันก็สิเข้าปากคน
น้ำเสีย คือให้อาหารทุกวันครับ อาหารไปทุกวัน น้ำได้ระบาย สภาพบ่อ
พยาบาลมาส่ง
น้องตายครับ ต้องเก็บต้องย้ายครับย้ายบ่อนี้ครับ ไปอยู่อีกบ่อหนึ่ง เจ้าของบ่อเขาก็เพิ่งเลี้ยงครับผม คือไม่มีประสบการณ์นะ น้ำเขียว ต้องเก็บ ต้องเก็บกบทุกตัวต้องย้ายบ่อครับ ต้องย้ายด่วน เดี๋ยวน้องตายหมดบ่อ
เวลามาแคกๆมันไปทางนี้ อ้าว
ได้เก็บได้เก็บได้จับ จับบ่อนี้ไปปล่อยอีกบ่อนึงครับ
เอ้ย
ย้ายจากบ่อนี้นะครับ
อยู่จัก90 9 โล 10 โลนี่ล่ะว่าซั่นบ่มีข้าวสี
มาล้างก่อน ล้างคราบ
นี่น่ะมันเป็นโรคออกปากออกดากว่ะ นี่น่ะมันเป็นนี่เลย มันถึกจะน้ำ เรา
แล้วก็มาปล่อยบ่อนี้
คนน่ะสิเย็นทั้งเย็นทั้งร้อนแล้วครับ ขอให้น้ำสะอาดก็คือว่านี่มีปัญหา บ่หน่อยเนาะ นั่นน่ะมัน ตักกินน้ำมูมันนะ ไม่เห็นดอกกันมันอัน
มาปล่อยบ่อนี้
แช่ไว้เลย
ยังไม่ทันโตนะครับตัวนี้
โทรมาถามห้ามมา
สงสัยเสียงที่คล้ายๆกับที่นี่
โทรมาถามไม่เชื่อ
เสียงมันคล้ายๆมันหาถามหา
บอกว่านี่ บอกว่าสีเอา
ย้ายน้องๆมานะครับข้างนอก นี่ปรับทำบ่อใหม่ ลองดูลองดู คือเราไม่ได้ทำเป็นบ่อปูนมันทำเป็นบ่อดิน ใส่พลาสติกดำ ให้น้องอยู่ในข้างในอ่างพลาสติก รอบๆจะเป็นดิน เป็นไรครับ
ตัวนี้ป่วย ตาโรคตาขาวเป็นแผล
มันถึง
ตัวนี้บวมน้ำ <laughs> นี่บวมน้ำ
อ๋อบวมน้ำ
เล่นเลยแบบมันงัดออก นี่มันแช่น้ำมันก็บดนี่เนาะ ซุ่มบ่ขึ้นโคกกันละมันมีปัญหา แช่น้ำ
ย้ายจากบ่อ ข้างล่าง ไว้บ่อข้างบน ข้างบนก็ปูผ้าปู พลาสติกดำ ท่อระบายน้ำ น้องๆ อยู่นะครับ เก็บ
คุ้มแล้วมันเหนื่อยนะ
น้องกบกันอยู่นะครับในบ่อเก่า ก็น่าสงสาร พี่เขาอยู่นะครับเพราะว่าลงทุนไปเยอะ EP ที่แล้วเรามาให้ดูกบกันครับ EP นี้เรามาเก็บกบ
โอ้อยู่ในห้อยคนก็มี
นะครับ ต้องล้วงครับ
จะไม่จับเลยปีกไม่มีคำเสียซอยกันเลย เรื่อง
เก็บ ต้องย้ายบ่อด่วนนะครับงั้น ตายทุกวันตายวันละ 4-5 ตัว
ปวดบ้านเขาบอกไปเด้โอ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 ้ ตาย
มันต้องคุ้มเอา บ่ไหว คุ้มมันบ่ไหว
ปล่อยน้ำทิ้งก่อนนะครับนี่เติมน้ำใหม่
เร่งทั้งเร่ง
น้ำนี้ ปล่อยน้ำทิ้งก่อนนะครับ
น้ำมันไหล
กำลังสตาร์ทเครื่อง สูบน้ำเข้าบ่อนะครับ สตาร์ทเครื่องสูบน้ำเข้าบ่อ สูบน้ำเข้าบ่อแล้วครับ เมื่อกี้ปล่อยน้ำ เสียทิ้ง ให้น้ำสะอาดเขาบอก ล้างคราบโคลนขี้เลนออกครับ ตอนนี้น้องกบคงจะ ปลอดภัยนะครับคงจะไม่ตายเลยครับเจ้าของบ่อคง ไม่ปวดหัวแล้วครับสงสารพี่เขาครับ
เอาละเก็บไว้ก็ได้โอ้ยที่ไหนวะ
เพราะว่าไม่มีประสบการณ์เลี้ยงกบ กบตาย ต้องทำบ่อใหม่สงสารพี่เขานะครับ ห่อเหี่ยวแล้วครับน่าเจ้าของบ่อพี่ชายผม
เอาละครับเดี๋ยวน้ำมาล้างครบครับ เอามาใส่กระมังก่อน
มีหลาง ใส่ผงด่างทับทิมครับ ฆ่าเชื้อโรค ที่ติดมากับตัวกบ ตอนนี้เราจับบ่อข้างล่างมาใส่ข้างบนต้องล้างผงทับทิมก่อน นี่ก็ใส่ผงทับทิมนะครับ น้ำจะเป็นสีม่วง ไว้ฆ่าเชื้อโรคที่ติดกับตัวน้องกบครับ เอาน้องกบมาล้าง ผงทับทิม ฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อรา ก่อนจะไปปล่อยบ่อครับ
ส่ง
ตอนนี้ก็บรรยากาศร้อนมากนะครับ สงสารพี่เขา ลงทุนไปตั้ง เยอะพอสมควร แต่คือยังไม่มีประสบการณ์เลี้ยงกบ ให้กำลังใจพี่เขานะครับ ติดเชื้อนะครับ แยกไว้ กบที่ติดเชื้อแยกออกมา ตาขาว ครับตาขาวๆนี่ครับ แยกออกมา นี่ไปรวมกับเพื่อนอีก ข้างในบ่อนี่ก็ติดเชื้ออีก แยกออกมาครับตัวนี้
มันเป็นแปลนบ่ล่ะ
มันหากินเองมัน
แบบใส่เบ็ดอ่ะ
กำลังวางแผน
ต้องเฮ็ดแปลนนี้ เสียทุกไร่ ท่าดินไว้
เป็นหล่องเป็นหล่องเป็นลานหมด
เป็นล้านไว้
กำลังวางแผน เอาอาหารไว้ตรงไหน
มันตำตึกตึกตึกกันเลย
น้ำยางใส่
ปากแตกนี่โดนไปตำขาหลัง
ขึ้นก็เย็นเลยครับมันร้อนเลยน้ำ ร้อนมันแล้ว
เรื่องเอาผ้าอันหลังคามุงจะครึ่งนึง สีเศร้าแล้วก่อน
ไม่ไกลไปเลย
ใช่กับทาง
มุดน้ำมุดน้ำยาดีจัง
อยู่กับน้ำยาก็สิ มันก็ให้เป็นชั่วโมงพุ่น แข็งแรง
นี้
มันเหลือส่วนน้อยนี่รอด
บ่อกบ ทำเสร็จแล้วนะครับย้ายมาเสร็จแล้ว มุงหลังคาสีดำเรียบร้อยแล้วใส่ตะข่าย
แต่ส่วนหลายเนาะมันจะบ่รอด โรคมันหลาย
ดูน้องๆ เต็มบ่อเลยครับย้ายมาแล้ว
เปลี่ยนน้ำล้างน้ำ
เดี๋ยวมื้อ
เรื่อยๆแต่ก่อนตอนช่วงนี้ มันต้อง หลายหลาย
สองมือเปลี่ยนสองมือเปลี่ยนเลย
วันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะครับการย้ายลูกกบ จากบ่อที่เป็นติดเชื้อย้ายอีกบ่อหนึ่งนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ โปรดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ